สวัสดีค่ะ ณชา Happiness ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมุดสั่งจิตผลิตเงิน เราสามารถรวยได้ด้วยการสั่งจิตกันนะคะ สมุดสั่งจิตผลิตเงินเล่มนี้นะคะ ณชาก็อยากให้ทุกคนค่ะ ฝึกทดลองเขียนสมุดสั่งจิตผลิตเงิน โดยการเขียนทุกวันนะคะ แล้วณชายังมีวิธีสั่งจิตผลิตเงินบอกในเล่มด้วยค่ะ เราสามารถสร้างใหม่ในเรื่องของการเงินได้ โดยมีสามวิธีหลักๆนั่นเองนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือเราสามารถผลิตความคิดใหม่คือการฝึกคิดเรื่องใหม่ โฟกัสถึงความมั่งคั่งร่ำรวย นำจิตไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่นำพาไปสู่การประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ คร่าวๆนะคะ ส่วนวิธีที่สองค่ะ เราสามารถศึกษาหาข้อมูลจากผู้คนที่มั่งคั่งร่ำรวยในการที่พวกเขาผลิตเงิน สู่ตัวพวกเขาว่าพวกเขาคิดอย่างไร ทำอย่างไร ชื่นชมยินดีในสิ่งที่พวกเขาทำ แล้วก็นำเอาวิธีนี้มาใช้กับตัวเราให้เกิดผลลัพธ์นะคะ แล้ววิธีที่สามค่ะ ฝึกพูดกับตัวเอง เช่นชุดคำพูดตัวอย่างเหล่านี้นะคะ ตามที่เราเขียนค่ะ อย่างเช่น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ฉันมีไอเดียหนึ่งร้อยล้าน ฉันรักเงินเงินรักฉัน ฉันขอบคุณเงินทุกลมหายใจ หรือว่าสิ่งที่น่าจะเขียนนะคะ ฉันมีสมองเงินล้าน ไอเดียของฉันผลิตเงินได้อย่างมากมายค่ะ และก็เราสามารถพูดในสิ่งที่ผลิตเงินได้ จิตนะคะ จะส่งลงไปทำให้ตัวเราค่ะ ได้สั่งการจิต แล้วก็ทำให้จิตของเรานะคะ สามารถผลิตเงินได้ค่ะ และในเล่มนะคะ ที่เป็นในกระดาษว่างเปล่านี้เหมือนจิตที่เราทำสมาธิจนจิตว่างแล้วนะคะ เราสามารถใส่ข้อมูลลงไปในจิตได้เลยค่ะ โดยการเขียนนั่นเองนะคะ แล้วจิตของเรานะคะจะนำพาสิ่งที่เราเขียนนี้ไปสร้างผลลัพธ์และให้เกิดขึ้นจริง